เย้สวัสดีค่ะ อาจารย์นฤมลอิสระมั่งคั่งนะคะ วันนี้เราออกนอกสถานที่ค่ะพาทุกท่านมาเที่ยวกันอีกแล้ว เดี๋ยวใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ อาจารย์ก็มาเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็มีของขวัญให้กับทุกท่านก่อนใครเลย หัวจะมีลมพัดนิดนึงนะคะ ลมแรงมาก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ของขวัญที่จะอาจารย์นฤมลจะให้ทุกท่านนะคะแทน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  เย้ เป็นไงบ้างคะ ชอบกันไหมคะของขวัญ นี่อาจารย์ให้ของขวัญกับทุกท่านก่อนใครเลยนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ว้าว เป็นไงบ้าง ว้าว ของขวัญเต็มเลยค่ะ นะคะ เอาให้สวยๆหน่อย เห็นไหมคะ น่ารักไหม ไหมคะ น่ารักไหมคะ นี่ เป็นไงบ้างคะของขวัญ ก่อนจะถึงปีใหม่นะคะ อาจารย์ก็มอบให้กับทุกคนเลย ขอให้ทุกคนนะคะ มีความมั่งคั่งร่ำรวย อุดมสมบูรณ์นะคะ กับทุกสิ่งที่ทุกท่านให้ได้ดังใจปรารถนาเลยนะคะ นี่ค่ะ ของขวัญ ของขวัญ พอดีกล้องมันกลับด้านไม่ได้นะคะ โห มีหิมะด้วยนะคะ โห สุดยอดมากเลยนะคะ วันนี้เรานะคะก็มา พบประสบการณ์ใหม่ๆเนาะ อาจารย์ไปไหนนะคะ ก็อยากจะแบ่งปันให้กับทุกท่านนะคะ ว่าวันนี้ประสบการณ์ชีวิตของเรานะคะ คือการเริ่มต้นในการปักธงนะคะ ว่าเราต้องการสิ่งใดเราก็จะได้สิ่งนั้นวันนี้นะคะ การเดินทางของชีวิตเรา ต้องมีสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะ วันนี้ หัวฟูนิดนึงนะคะ วันนี้มาเดินคนเดียวนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อยู่กันที่ห้องเนาะ วันนี้อาจารย์ก็ นำรถนะคะ มาล้างรถนะคะ จาก2เดือนที่อาจารย์อยู่กรุงเทพอาจารย์ก็ไม่ได้ล้างรถเลยเนาะ วันนี้รถอาจารย์นี่ใหม่มากนะคะ แล้วก็สะอาดมากเลยนะคะ ดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่เราอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แต่ไม่นานนะคะ ไม่นานเกินรอทุกท่าน อาจารย์จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลี ใครอยากไปประเทศเกาหลีกับอาจารย์นะคะ อย่าลืมนะคะ กดคอมเมนต์ กดติดตามนะคะ หรือแอดไลน์ทักส่วนตัวมาได้นะคะ หรือว่าโทรมาหาอาจารย์ได้เลยนะคะ คอมเมนต์มานะคะว่าอยากจะไปประเทศเกาหลีกับอาจารย์จังเลยนะคะ ต้องทำอย่างไรบ้างคะ <laughs> แล้วที่สำคัญนะคะ เราจะต้องเตรียมชื่อที่เป็นประเทศเกาหลีด้วยนะ ท่านใดนะคะที่ชอบดูหนังเกาหลีนะคะค่ะท่านนะ มโนนะคะหรือว่าจินตนาการไปเลยนะคะว่าเราจะได้ไปประเทศเกาหลีด้วยกัน แต่วันนี้นะคะเรามาประเทศไทยก่อนเห็นไหมคะสวยงามมากเลยเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะอาจารย์ชอบ พอเห็นอันเนี้ยตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์หรือว่า ไม่อัดวิดีโอมาให้ทุกท่านดูเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราเห็นก็เลยอยากจะให้ทุกท่านนะคะได้ชมนะคะได้จินตนาการไปกับอาจารย์นะคะว่าวันนี้เราคือหนึ่งเดียวกันดูบันไดนะคะนี่ค่ะถ้าเกิดไม่มีคนเนี่ยบันไดก็จะนิ่งๆนะคะแต่พอมีคนแล้วนะคะดูนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลย <laughs> ลมพัดเย็นดี เนาะจริงๆแล้วเนี่ยบนโลกใบนี้มีอะไรที่น่าสนุกตั้งเยอะนะคะแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่ได้ถึงกับการตื่นรู้ว่าวันนี้เรานะคะมีชีวิต ตื่นมาเป็นวันใหม่ของเราเป็นชีวิตใหม่ของเราเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของเรานะคะ ถ้าท่านใดที่เหมือนกับว่าเราต้องทำอะไรที่ซ้ำๆทุกวันทุกวันนะคะแล้วเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่ายนะคะขอให้ทุกท่านนะคะวันนี้ได้ปรับเปลี่ยนกิจวัตรของทุกท่านถึงแม้ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นสิ่งเดิมๆที่ทุกท่านทำนะคะนี่ค่ะเมื่อกี้อาจารย์มาถ่ายรูป เย้ สวยมาก นะคะ เมื่อกี้อาจารย์ถ่ายรูปตรงนี้ เห็นไหมคะ ทุกสิ่งนะคะพร้อมสำหรับเราแล้วนะคะ พร้อมมากๆเลยวันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเดี๋ยวอาจารย์พูดต่ออีกนิดนึงเนาะว่าท่านใดที่คิดว่ากำลังแบบอยู่แบบเดิมๆไปทำงานต้องตื่นเช้าไปทำงานกินข้าวเย็นกลับบ้านนะคะหรือบางท่านอาจจะทำงานช่วงกลางคืนก็แล้วแต่นะคะแต่วันนี้ค่ะขอให้ทุกท่านนะคะเขียนใหม่เขียนชีวิตใหม่ของตัวเองเลยว่าวันนี้ตัวเองต้องการอะไรการจะได้มาแต่ละสิ่งนะคะเราจะไม่ได้มาเหมือนคิดปุ๊บได้ปั๊บเลยนะคะมันจะอยู่ได้ด้วยในช่วงระยะเวลานะคะเพราะว่าโลกใบนี้ก็จะมีด้วยระยะทางเนาะแล้วก็เวลาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะเริ่มทำแต่วันนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วหรือช้านั่นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะซึ่งอาจารย์ก็เขียนมาหลายปีเนาะตั้งแต่ รู้ ตอนที่ ทำคลิป YouTube อะค่ะ ก็หลายเดือนนะแต่ว่าเรียนกฎแรงดึงดูดการตื่นรู้นี่ก็โอ้โหหลายปีเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้ อาจารย์นะคะเริ่มชัดมากเลยนะคะกับชีวิตการเดินทางของอาจารย์มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ มีความสุขสนุกเบิกบานนะคะแล้วทุกอย่างนะคะก็จะเปลี่ยนไปเลยไม่ว่าจะเป็นสถานที่ หรือ คนนะคะ การเงิน การเงินด้วยแล้วอะไรกัน การแต่งตัวหรือของใช้ทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ เราต้องการที่จะมีสุขภาพดีอย่างอาจารย์นี่ก็จะอายุ120ปีเลยนะคะแล้วเราอะนึกถึงคนข้างๆเราเนาะว่าด้วยการมีอายุเนาะด้วยสภาพที่แบบว่าจะต้องเป็นนู่นเป็นนี่นะคะแต่วันนี้นะคะเราเขียนไปเลยค่ะว่าเราอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงอายุยืนยาวเดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็ จักรวาลก็จะจัดสรรให้เรานะคะหนึ่งคืออะไรคะการออกกำลังกาย แล้วการดูแลสุขภาพตั้งแต่เส้นผมถึงปลายเท้าของเราเลยนะคะทุกอย่างจะมีการจัดเรียงใหม่ให้เราหมดเลยนะคะรวมถึงการเงินนะคะเงินก็จะค่อยๆทยอยเข้ามา หนี้สิน ก็มีนะคะแต่ว่าเราก็ค่อยทยอยใช้จ่ายไปนะคะรวมถึงคนดีๆนะคะคนที่เป็นพลังงานเดียวกับเรานะคะมีความสุขสนุกเบิกบานนะคะความเครียดความกังวลใจอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยได้เจอนะคะเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างเปลี่ยนรวมถึงสถานที่นะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มีพลังงานสูงนะคะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะคะเพราะวันนี้เราปักธงหรือว่าเราจินตนาการหรือเราตั้งเป้าหมายในชีวิตของเรา ต้องการแบบไหนอย่างไรนะคะเราก็จะได้สิ่งนั้นนะคะวันนี้นะคะเราจะมีแต่พลังงานบวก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 อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูซิมีอะไรกินมั่ง เดี๋ยวเราพาไปดูของกินก่อน เอ๊ะอาจารย์ว่าจะไปกินกาแฟแบล็คแคนยอนดีกว่าเนาะเพราะเราไม่ได้กินแบล็คแคนยอนนานแล้วแล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นด้วย หรือมีเสื้อให้เราด้วยนะคะมีอาหารญี่ปุ่นให้ทุกท่านดูอาหารญี่ปุ่นเนาะ น่า ถ้าใครอยากกินอะไร ถ้าอาหารญี่ปุ่น โอ้เยอะแยะเลย นะคะแล้วก็มี MK แล้วก็มีของ ขายรองเท้าถุงเท้าก็มีเสื้อผงเสื้อผ้าก็มีนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์นะคะจะพูดแบบซ้ำๆกับทุกท่านมากๆเลยนะคะว่าวันนี้ เราไม่ได้มีอะไรเยอะเราไม่มีวิธีการแล้วเนาะคือประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ยวิธีการต่างๆเนี่ยมัน เรารู้มาเยอะแล้วนะคะแต่วันนี้สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือตัวเราแค่เราคิดนะคะแล้วเราก็ปรับพลังงานให้เป็นบวกๆถ้าปรับไม่ได้ก็ไปดูในช่องYouTube นะคะมีคลิป กฎแรงดึงดูดนะคะต่างๆมากมายให้ทุกท่านนะคะฟังแล้วอันไหนที่ท่านฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคกับเรานะคะทำให้พลังงานนะคะ ภายในตัวเราเนี่ย รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ฟังไปนะคะอย่างของอาจารย์เนี่ยก็จะฟังตลอดเนาะก็ในเรื่องธุรกิจอาจารย์ก็ฟังในเรื่องอุ้ยตก ในเรื่องธุรกิจนะคะ อาจารย์ก็เรียนรู้นะคะแบบ100%นะ แล้วก็ปักธงจะไปประเทศเกาหลี แล้วก็เรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องการแต่งตัวพัฒนา mindset พัฒนาความคิดของเรานะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จ แบบผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วเราก็จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีเงินไหลเข้ามาในบัญชีของเรา ก็แค่นี้เลยค่ะ เหนื่อย เป็นไง โอเคค่ะ วันนี้ทักทายกันเท่านี้นะ คิดถึงทุกคนมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ปรับพลังงานให้กับตัวเองเนาะ สิ่งที่ ไม่มีใครที่จะช่วยท่านได้นะคะ นอกจากตัวท่านเองเนาะ อย่างอาจารย์เนี่ย ก็คือเป็นคนหนึ่งที่ เดินทางแล้วก็ใช้ชีวิตหรือประสบการณ์ของตัวเองเนี่ย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ทุกท่านก็ได้เห็นแล้วเนาะว่าการเดินทางของอาจารย์นะก็เป็นอะไรที่แบบง่ายๆสบายๆไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ แค่วันนี้นะคะ เราฟังแต่สิ่งที่ดีเนาะเราก็มีพลังงานบวก แล้วก็เดินตามทางที่จักรวาลได้จัดสรรให้กับเราก็เท่านี้เองค่ะ มีความเชื่อนะคะ มีความศรัทธาในจักรวาล มีความเชื่อ มีความศรัทธาในตัวเอง และพลังภายในของเรานะคะ และสิ่งนั้นนะคะก็คือ เป็นสิ่งที่ดีกับเรา เป็นสิ่งที่เป็นบวกกับเรานะคะ ถ้าเราคุยแล้วมันเป็นพลังงานลบ หรือเป็นอะไรที่ไม่ดีไม่ถูกต้องนะคะ เราก็ไม่ต้องทำแบบนั้นนะคะ เราเป็นคนที่มาบนโลกใบนี้นะคะ เพื่อมาสร้างสรรค์ บนโลกและจักรวาล และมาเพื่อหาประสบการณ์ให้กับเรา อดีตที่ผ่านมามันก็เป็นประสบการณ์ให้กับเรา เราก็มีการขอบคุณ น้ำตา ประสบการณ์ที่ผ่านมาเราก็ ไม่ว่าจะเลวร้ายแค่ไหนนะคะ เราก็ขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายมากมายนะคะ เราก็ต้องขอบคุณแล้วก็ เราไปทำกับใครมานะคะ เราก็ขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมานะคะ วันนี้เราเป็นตัวเรา เรามีสิ่งที่ดีที่อยู่กับตัวเรา เรามีสิ่ง อะไรอ่ะ มีพลังงานบวกที่อยู่กับตัวเรา แล้วก็นำทางให้กับเรา เพื่อที่เราจะได้ไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด และสุดท้ายเมื่อเราจากโลกนี้ไป เราก็ได้ทำสิ่งที่เราอาสามาแล้วว่าเราได้ต้องการที่จะมาร่วมสร้างสรรค์โลกและจักรวาล เท่านี้แหละค่ะ เราก็ถือว่าโอเค จบหน้าที่ของเราในโลกมนุษย์ และเราก็จะไปหาประสบการณ์ใหม่ในโลกอื่นเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ซาบซึ้งเนาะ ซาบซึ้งมากเลย จะร้องไห้ โอเค ถ้าท่านใดเข้ามานะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้กับอาจารย์ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดใครอยากไปประเทศเกาหลีกับอาจารย์นะคะ ก็ทักทายมาได้ส่วนตัวนะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้คุยกันเนาะว่าเราจะไปประเทศเกาหลีได้ยังไง และที่สำคัญนะคะ เราก็ไม่ได้ว่าไปแบบ เอ้ยไม่พูดสิ่งที่ไม่ดี แล้วเราก็จะไปแบบ happy happy และที่สำคัญนะคะ เราอ่ะก็จะสวยๆด้วยตั้งแต่เส้นผมถึงปลายเท้ากันเลยนะคะ ภายในภายนอกเราแข็งแรงแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายรักทุกคนนะคะ เหมือนประเทศเกาหลีเลยเนาะ นี่จินตนาการว่าเราอยู่ประเทศเกาหลีนะเนี่ย Bye love you ค่ะ